ส่วนขบวนการยังไงเป็นผู้ออกคำสั่งหรือว่ายังไงอะคะ
ก็เกี่ยวข้องกับกระบวนการปล่อยปละละเลยก็มีหรือว่าเรียกกระบวนการ เข้าไปเกี่ยวข้องในการขนอะไรต่างๆอาจจะมีเบาะแสหรือหลักฐานเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับเราก็จะทำกระบวนการตามนั้นแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้สอบสวนตัวตำรวจเลยนะเราก็เพียงแต่ว่าเราพบพยานหลักฐานอะไรต่างๆเราก็จะตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อสอบละเอียดต่อไปนะครับให้เขามีโอกาสได้ชี้แจงนะครับ
หมายถึงจากพยานหลักฐานที่พบในขณะนี้มีตำรวจบางคนที่อยู่ในตัวขบวนการลำเลียงเลยไม่ใช่แค่ปล่อยปละละเลยใช่ไหมคะ
ก็ถือว่ามีมีนะครับมีมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับมีส่วนร่วมนะฮะ กระบวนการลำเลียงด้วยนะ
ในสามสิบสามคนนี้มีตำรวจเกี่ยวข้องกี่ราย
ประมาณยี่สิบกว่าราย
ประมาณยี่สิบราย
เป็นเป็นระดับชั้นไหน
ที่เกี่ยว ก็มีทั้งสัญญาบัตรและชั้นประทวนนะ
สูงสุดนี่คือระระดับไหนพอจะบอกได้ไหม
ก็ที่เกี่ยวข้องที่ทั้งอาจจะเป็นอาญาปกครองวินัยก็ สูงสุดก็น่าจะเป็นรองผู้บังคับการนะ
แล้วส่วนของเจ้าหน้าที่หน่วยงานอื่นๆนะคะพฤติกรรมของขบวนการนี้เข้าไปเกี่ยวข้องในระดับไหนบ้างคะ
ก็มีส่วนปล่อยปละละเลยมีส่วนร่วมในในกระบวนการต่างๆนะฮะ
คือลักษณะเดียวกันทั้งที่ปล่อยปละละเลยเฉยๆแล้วก็เข้าไปมีส่วนในการลำเลียงด้วย
ครับครับ ครับ อ๋อไม่ไม่ถึงขั้นนั้นฮะไม่ถึงขั้นนั้นก็มีส่วนร่วมในการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ขออนุญาตเดี๋ยวขอให้มันชัดเจนอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็เราก็สรุปได้ว่า มีเจ้าที่ของรัฐไปเกี่ยวข้องจริงนะครับแล้วมีขบวนการจริงเราก็จะดำเนินคดีในพวกกระบวนการทั้งหมดเนี่ยออกหมายจับในสัปดาห์หน้าอีกแปดรายนะครับ
อืม
อันนี้ที่จะชงให้ท่านผบเนี่ยเซ็นตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยในส่วนของตำรวจใช่ไหมครับ
ทั้งหมดนะฮะทั้งหมด
อ๋อทั้งหมดด้วย
ทั้งหมดเราเราต้องสอบเกี่ยวข้อง
เราสามารถตรวจสอบหน่วยงานอื่นด้วย
โดยสอบด้วยครับเพราะว่าถือว่าอะไรที่เป็นความผิดอาญาเนี่ยตำรวจก็ต้องดำเนินการอยู่แล้วนะ
น่าจะเสนอผบได้เมื่อไหร่อะคะ
ก็คิดว่าภายในวันจันทร์นะฮะวันจันทร์
วันจันทร์ที่จะถึง
ครับ
แล้วขบวนการเนี้ยค่ะทำเฉพาะในในแบบใน เฉพาะคนไทยหรือว่าแบบต่างชาติด้วยอะคะ
มีมีมีของต่างมีของประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะฮะร่วมกันนะฮะ
แล้วตัวการในประเทศเพื่อนบ้านนี้เราพอจะดำเนินการอะไรได้บ้างไหมคะ
ยังฮะยังอันนี้เป็นอยู่นอกเขตแต่ว่าเราเอาเฉพาะของเราที่อยู่ข้างในของเรานะ แล้วช่วงนี้เราก็จะเน้นการ ป้องกันสกัดกั้นไม่ให้มีการลักลอบเข้ามานะครับพยายามเต็มที่นะฮะช่องท่านผบตรก็กำลังจะอยู่ในระหว่างการลงนามออกคำสั่งให้ ให้ทำจัดทำแผนให้ค่อนข้างรัดกุมของแต่ละพื้นที่แล้วก็ให้ผู้ช่วยมอบหมายให้ผู้ช่วยผบตร ไปไปแนวชายแดนต่างๆนี่แต่ละภาคก็จะมีผู้ผู้ช่วยผบตรไปช่วยกำกับดูแลอีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งคำสั่งน่าจะเซ็นลงนามวันนี้นะครับ
ที่ท่านบอกว่าเอ่อสามสิบสามคนเนี่ยค่ะเกี่ยวข้องกับขบวนการตัวขบวนการลำเลียงเนี่ยเป็นหลายๆสายหมายถึงว่าส่งแรงงานไปหลายๆจังหวัดหรือว่าเขาเป็นเครือข่ายใหญ่เครือข่ายเดียวคะ
ก็มีหลายจังหวัดด้วยนะแต่ว่าก็มีสมุทรสาครด้วยนะครับแล้วก็
อืม
นะครับ
แล้วพื้นที่เอ่อทางด่านแม่สอดล่ะคะ
อยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่นะฮะสอบสวนอยู่แปดแม่สอดเราก็อยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับ
พบการกระทำความผิดที่มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องบ้างหรือยังคะ
เอ่อตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนแต่ว่ายังไม่ยังไม่รู้ความชัดเจนแต่ว่า เชื่อว่ามีคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าณตอนนี้กระบวนการต่างๆอยู่ที่ได้หยุดชั่วคราวนะครับเราก็ เราก็อยู่ระหว่างการเอาข้อมูลในอดีตมา มารวบรวมพยานหลักฐานจากข้อมูลในอดีตนะครับ โอเคนะครับ
ตั้ง นิดนึงค่ะท่านพรุ่งนี้ตั้งแต่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ค่ะจะมีการผ่อนผันให้แรงงานมาลงทะเบียนขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องอันนี้มาตรการหลักตอนนี้ค่ะที่กำชับไปยังตชดหรือว่ารวมถึงสตมเองได้กำชับอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ได้กำชับให้เพิ่มความเข้มข้นนะครับเพราะเกรงว่าจะมีการลักลอบเข้ามาเพื่อที่จะใช้สิทธิ์ในการลงทะเบียนนะครับซึ่งอาจจะ ในช่วงนี้เป็นกรณีพิเศษเลยจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์และอาจจะต่อเนื่องไปถึงข้างหน้าเพราะว่าอาจจะมีการ แจ้งชื่อไว้ก่อนในต่างๆเราก็กังวลนะครับเราก็พยายามเข้มเพิ่มความเข้มเต็มที่ร่วมกับทุกหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทหารก็ดีทางตชดก็ดีทางพื้นที่และทางสตมฝ่ายปกครองช่วยกันนะครับ ครับโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ท่านคะออกหมายจับแปดรายนี้คน